สวัสดีค่ะ มาพบกับแตนกรรณิกา Channel นะคะ วันนี้เรามีเมนู ต้มแซ่บคากิจ้า เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่แตนจะคั่วหอมกระเทียมพริกสดนะคะ จะคั่วให้หอมให้พริกให้กระเทียม สุกเลยนะคะ พอพริกหอมกระเทียมสุกแล้วแตนก็จะใส่พริกแห้งลงไปเลยค่ะ พอเราคั่วทุกอย่างสุกแล้วแตนก็จะเอาไปตำแบบหยาบๆนะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ แตนจะต้มน้ำแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วแตนก็จะใส่คากิลงไปจ้า สูตรนี้แตนจะต้มให้คากิของเราเปื่อยเลยนะคะ แล้วแตนก็จะถ้าคากิสุกแล้วแตนก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำแล้วก็ต้มน้ำใหม่นะคะ ที่เราเปลี่ยนน้ำต้มใหม่เพราะว่าเราจะได้ลดกลิ่นสาบของคากินะคะ จะได้มีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะแตนเปลี่ยนน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แตนก็จะใส่เกลือลงไป แล้วก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปจ้า ใส่เนื้อมะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ การที่เราใส่เนื้อมะขามเปียกลงไปด้วยก็เพื่อที่จะทำให้คากิของเรา เปื่อยได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วแตนก็จะใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยค่ะ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วแตนก็จะต้มให้ คากิของเราเปื่อยเลยค่ะ คากิเราเปื่อยได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาใส่หอมกระเทียมพริกที่เราโขลกพอหยาบนะคะ เอามาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติได้เลยนะคะ แตนก็จะใส่มีเกลือมีน้ำปลา แล้วก็ใส่ผงชูรสหรือว่า ตามใจนะคะใครชอบทานก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แตนก็จะใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่มไปอีกนะคะ ช่วงนี้เราก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะว่าเราต้องการรสชาติแบบไหนนะคะ พอเราชิมรสชาติได้ตามที่ต้องการแล้ว แตนก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกันค่ะว่าใครจะใส่เห็ดอะไรจะเป็นเห็ดนางฟ้า หรือว่าเห็ดฟางก็ได้นะคะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆค่ะ ให้เห็ดสุก เห็ดนี่สุกง่ายนะคะ ต้มไม่นานก็เห็ดก็สุกแล้วนะคะ แตนก็จะใส่ใบผักชีฝรั่งนะคะ จะได้เพิ่มความหอมนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำมะนาว คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้หอมมากเลย นี่ค่ะ ต้มแซ่บคากิของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แตนด้วยนะคะ